สวัสดีครับผมซานะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับ ช่วงนี้ก็รีวิวปืนกันบ่อยหน่อยนะฮะ เพราะว่าได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะพามาชมปืนสวยๆ งามๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ยังเป็น product ของ Smith & Wesson อยู่นะครับไปดูกันเลยก็แล้วกันนะฮะ นี่เลย ตัวนี้เลยนะครับ ใครชอบใหญ่ๆ แรงๆ ต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไล่ดูจากฝั่งซ้ายแล้วกันเนาะ ด้านหน้าลำกล้องนะฮะ เป็น Product ของ Smith & Wesson นะครับ อันนี้เป็นตัวปลดโม่นะฮะ บรรจุได้ 6 นัดนะครับ นี่ตัวคัดปลอก อันนี้เป็นโมเดล 19-4 นะครับ ไกก็เหนี่ยว ยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลนะครับ จะเหนี่ยว และยิงหรือจะเหนี่ยวเลยก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายของตัวปืนก็จะมี โลโก้ของ Smith & Wesson นะฮะ พื้นที่ผลิต USA นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกเป็น Smith & Wesson .357 Magnum นะครับลำกล้องนี่ก็ 4 นิ้วนะครับ ศูนย์ด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกสีส้ม ศูนย์แบบติดตายมองเห็นได้ชัดเลยหน้านี้นะฮะ ด้านหลังชักล่องลดแสง ศูนย์หลังแบบปรับได้นะฮะ มา ด้ามไม้นี่มันดูคลาสสิกจริงๆนะฮะ ตัวนี้นะฮะพิเศษตรงที่ว่าเป็นลำหนาด้วยนะ ครับรองรับกระสุนขนาด .357 magnum ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ประกับแบบเข้ารองนิ้วนะฮะจับ ถนัดนะฮะใช้งานได้ดีเลยผมว่านะ มันช่างน่ายิงจริงๆ แต่พอดียิงไม่ได้นะฮะนี่ฮะนิ้วที่เหนียวไกลเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น product อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมนะฮะใครที่เป็นสายเก็บก็ต้อง นะมองไว้ครอบครองสักตัวแล้วกันนะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับการครอบครองอาวุธปืนนะฮะ ต้องปลอดภัยและถูกกฎหมายนะครับจะครอบครองก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะฮะในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับสมิธเนี่ยผมจริงๆนะผมว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องปืนลูกโม่มากเลยนะเพราะว่าสัดส่วนในการออกแบบลำกล้องเขาอะไรเงี้ยมันดูดีอะนะครับ สวยงามสวยงามก็ ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อนุญาตให้รีวิวปืนกระบอกนี้นะครับบอกเลยก็แล้วกันว่าสนามยิงปืนปืนพยนต์นะฮะหรือว่าสนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์นี่เองนะครับใครที่อยากยิงเจ้านี่ก็มาที่สนามได้เลยนะครับส่วนช่องผม sanim nouw Channel ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม